Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone, welcome to Learn Thai Happily with me, Stang. In this video, you are going to learn about how to say ไม่ ไม่ means no or not in English. So today I'm gonna teach you 30 ways to say ไม่ in the Thai language. And I believe that this video can help you to understand Thai and can speak Thai like native speakers. Are you ready to learn? Let's go! ไม่ ไม่ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ บ้านหลังนี้ไม่ได้ขาย บ้านหลังนี้ไม่ได้ขาย ไม่ means no. ไม่อนุญาตให้ลูกค้าเข้าพื้นที่ร้านค้า ไม่อนุญาตให้ลูกค้าเข้าพื้นที่ร้านค้า ไม่มีใครฉลาดตลอดเวลา ไม่มีใครฉลาดตลอดเวลา ไม่ means don't or doesn't. ฉันไม่กินอาหารเผ็ด ฉันไม่กินอาหารเผ็ด เธอไม่ได้ทำงานที่นี่ เธอไม่ได้ทำงานที่นี่ So you can use ไม่ as prefix, and sometimes the meaning of ไม่ can be changed for these examples. ไม่ได้ ไม่ได้ means didn't. วันนี้ฉันไม่ได้ว่ายน้ำ วันนี้ฉันไม่ได้ว่ายน้ำ ฉันไม่ได้กินอาหารเช้านี้ ฉันไม่ได้กินอาหารเช้านี้ ไม่ได้ means can't or cannot. ทำไมเขามาไม่ได้ ทำไมเขามาไม่ได้ ฉันจำไม่ได้หรอก ฉันจำไม่ได้หรอก ไม่เป็น ไม่เป็น เธอขับรถไม่เป็น เพราะเธอเด็กเกินไปที่จะหัดขับรถ เธอขับรถไม่เป็น เพราะเธอเด็กเกินไปที่จะหัดขับรถ ฉันพูดภาษาไทยไม่เป็น แต่ฉันเรียนภาษาไทยกับครูสตังค์ ฉันพูดภาษาไทยไม่เป็น แต่ฉันเรียนภาษาไทยกับครูสตังค์ ไม่มี means don't have ตอนนี้ฉันไม่มีงานทำ ตอนนี้ฉันไม่มีงานทำ ฉันไม่มีปากกา คุณให้ฉันยืมสักด้ามได้ไหม ฉันไม่มีปากกา คุณให้ฉันยืมสักด้ามได้ไหม ไม่มี means there isn't ไม่มีลมพอที่จะเล่นว่าว ไม่มีลมพอที่จะเล่นว่าว ไม่มีคุกกี้เหลือเลย แดนกินหมดทุกชิ้น ไม่มีคุกกี้เหลือเลย แดนกินหมดทุกชิ้น ไม่ใช่ ไม่ใช่ เธอไม่ใช่หมอ เธอไม่ใช่หมอ คุณไม่ใช่เพื่อนของฉัน คุณไม่ใช่เพื่อนของฉัน ไม่รู้ ไม่รู้ ฉันไม่รู้วิธีเล่นไวโอลิน ฉันไม่รู้วิธีเล่นไวโอลิน เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับตัวเอง เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับตัวเอง ไม่ต้อง ไม่ต้อง วันนี้เราไม่ต้องออกเดินทางแต่เช้า วันนี้เราไม่ต้องออกเดินทางแต่เช้า เธอไม่ต้องทำงานล่วงเวลาอีก เธอไม่ต้องทำงานล่วงเวลาอีก ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้อง means no need to. ไม่จำเป็นต้องหยาบคาย ไม่จำเป็นต้องหยาบคาย ไม่จำเป็นต้องกังวลไป ไม่จำเป็นต้องกังวลไป ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้อง means be not necessary to. ไม่จำเป็นต้องสวมเนคไท ไม่จำเป็นต้องสวมเนคไท ไม่จำเป็นต้องมีแฟนเพื่อสนุกและมาเติมเต็มชีวิต ไม่จำเป็นต้องมีแฟนเพื่อสนุกและมาเติมเต็มชีวิต ไม่เคย ไม่เคย เขาไม่เคยโกหก เขาไม่เคยโกหก ฉันไม่เคยเห็นเขาใส่กางเกงยีน ฉันไม่เคยเห็นเขาใส่กางเกงยีน ไม่สามารถ ไม่สามารถ แพทย์ไม่สามารถช่วยชีวิตเธอได้ แพทย์ไม่สามารถช่วยชีวิตเธอได้ แมวไม่สามารถรับรู้สีได้ แมวไม่สามารถรับรู้สีได้ ไม่ว่า ไม่ว่า means not mind or not object. ถ้าคุณไม่ว่า เชิญมาทานอาหารเที่ยงกับเรา ถ้าคุณไม่ว่า เชิญมาทานอาหารเที่ยงกับเรา ฉันไม่ว่าที่จะโกหก แต่ฉันเกลียดความไม่ถูกต้อง ฉันไม่ว่าที่จะโกหก แต่ฉันเกลียดความไม่ถูกต้อง ไม่ว่า means regardless of or no matter. ยินดีต้อนรับทุกคน ไม่ว่าอายุเท่าไหร่หรือเพศอะไร ยินดีต้อนรับทุกคน ไม่ว่าอายุเท่าไหร่หรือเพศอะไร ฉันจะทำมันไม่ว่าอะไรก็ตาม ฉันจะทำมันไม่ว่าอะไรก็ตาม ไม่ดี ไม่ดี means badly or terribly. ฉันได้รับการปฏิบัติที่ไม่ดีจากเขา ฉันได้รับการปฏิบัติที่ไม่ดีจากเขา เขาพูดกับพ่อแม่ของเขาไม่ดีเลย เขาพูดกับพ่อแม่ของเขาไม่ดีเลย ไม่ดี means bad or not good. มันไม่ดีสำหรับคุณที่จะอยู่คนเดียว มันไม่ดีสำหรับคุณที่จะอยู่คนเดียว คุณมันคนไม่ดี คุณมันคนไม่ดี ไม่เห็น ไม่เห็น เธอไม่เห็นเขา เธอไม่เห็นเขา เรามองไม่เห็นในความมืด เรามองไม่เห็นในความมืด ไม่ยอม ไม่ยอม เราไม่ยอมที่จะพูดคุยกับผู้ก่อการร้าย เราไม่ยอมที่จะพูดคุยกับผู้ก่อการร้าย ฉันไม่ยอมที่จะถูกสัมภาษณ์ ฉันไม่ยอมที่จะถูกสัมภาษณ์ ไม่เหมาะ ไม่เหมาะ ชุดปาร์ตี้ไม่เหมาะสำหรับการเดินป่า ชุดปาร์ตี้ไม่เหมาะสำหรับการเดินป่า หนังเรื่องนี้ไม่เหมาะกับเด็ก หนังเรื่องนี้ไม่เหมาะกับเด็ก ไม่ทัน ไม่ทัน ฉันเสร็จไม่ทันเวลา ฉันเสร็จไม่ทันเวลา รถไฟมาถึงไม่ทันเวลา รถไฟมาถึงไม่ทันเวลา ไม่กี่ ไม่กี่ มีนักแสดงไม่กี่คนที่แสดงโลดโผนด้วยตัวเอง มีนักแสดงไม่กี่คนที่แสดงโลดโผนด้วยตัวเอง มีคนไม่กี่คนเคยได้ยินเกี่ยวกับเขา มีคนไม่กี่คนเคยได้ยินเกี่ยวกับเขา ไม่พอ ไม่พอ เงินเดือนเขาไม่พอกับความต้องการของเขา เงินเดือนเขาไม่พอกับความต้องการของเขา เงินไม่พอที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เงินไม่พอที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่มาก ไม่มาก มีคนไม่มากในบาร์ มีคนไม่มากในบาร์ มีคนไม่มากที่ได้อ่านรายงานนี้ มีคนไม่มากที่ได้อ่านรายงานนี้ ไม่ควร ไม่ควร คุณไม่ควรประมาทความสามารถของเขา คุณไม่ควรประมาทความสามารถของเขา ฉันไม่ควรดื่มมากขนาดนี้ ฉันไม่ควรดื่มมากขนาดนี้ ไม่ไหว ไม่ไหว ฉันทำลายมันหมดไม่ไหว ฉันทำลายมันหมดไม่ไหว ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ And these are many ways to say ไม่ in the Thai sentence, but sometimes ไม่ is used as suffix for these examples. หรือไม่ หรือไม่ ฉันไม่สนว่าฝนจะตกหรือไม่ ฉันไม่สนว่าฝนจะตกหรือไม่ เรามีทางเลือกว่าจะไปหรือไม่ เรามีทางเลือกว่าจะไปหรือไม่ โดยไม่ โดยไม่ เธอรู้สึกเหมือนไม่ได้แต่งตัวโดยไม่มีหมวก เธอรู้สึกเหมือนไม่ได้แต่งตัวโดยไม่มีหมวก เขาเอารถไปโดยไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของ เขาเอารถไปโดยไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของ Alright, you learned around 60 Thai sentences today. It's very much. If you have any question about this video, please leave your question in the comment. I will reply you and answer you clearly to make you understand better. Or if you would like to learn other things about the Thai language, you can leave your suggestion in the comment too. I will answer you and bring your comment, your suggestion to make a video and teach you clearly like this video. So if you would like to learn Thai with me, I will post a video from Sunday to Friday. I'm sure that you can learn Thai with me almost every day. Please subscribe my channel Learn Thai Happily with me Stang and click the bell icon for getting the notification from me. Thank you so much for learning Thai with me, speaking Thai with me, and watching me. See you in next EP. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.